ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและก็กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ วันนี้สำหรับในส่วนของวันที่ 24 2475 หลายคนคงคุ้นดีนะคะสำหรับในส่วนของวันการเปลี่ยนแปลงจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบบประชาธิปไตย 24 มิถุนายน พ.ศ. 2482 และทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2483 ในสมัยจอมพลแปลกพิบูลสงครามดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นผลงานการออกแบบของหม่อมหลวงปุ่มมาลากุล อันเป็นแบบที่ชนะการประกวดการออกแบบอนุสาวรีย์แห่งนี้ การออกแบบได้นำสถาปัตยกรรมไทยมาผสมผสาน ตรงกลางจะเป็นสมุดไทยที่สื่อถึงรัฐธรรมนูญ ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า นอกจากเป็นการสัญลักษณ์เพื่อระลึกถึงประชาธิปไตยแล้วนั้น อนุสาวรีย์แห่งนี้ยังเป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยอีกด้วย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้ใช้เป็นพื้นที่สำคัญของการชุมนุมทางการเมืองหลายครั้ง อาทิการชุมนุมของประชาชนและนักศึกษา เหตุการณ์ 14 ตุลา การชุมนุมของประชาชนในเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ การชุมนุมของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ พ.ศ. 2553 การชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม พ.ศ. 2556 เป็นต้น ในสมัยจอมพลแปลกพิบูลสงครามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้มีดำริให้จัดสร้างอนุสรณ์เพื่อเป็นอนุชนคนรุ่นหลังรำลึกถึงความสามัคคีกลมเกลียวในชาติ และพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญของชาติเอาไว้ ตลอดจนการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งนำมาเป็นการสถาพรแห่งชาติ รัฐบาลจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อจัดหาพื้นที่ที่เหมาะสมแก่การสร้างอนุสาวรีย์ เมื่อพิจารณาที่เหมาะสมแล้วนั้นจึงเห็นว่าบริเวณถนนราชดำเนินที่กำลังมีการปรับปรุงอยู่ในขณะนั้นเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมประกอบกับขณะนั้นมีการก่อสร้างสะพานเฉลิมวันชาติในบริเวณเดียวกัน การสร้างอนุสาวรีย์จะยิ่งสร้างความสง่างามแก่บ้านเมือง รัฐบาลได้มีการจัดการประกวดการออกแบบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้ขึ้น โดยแบบที่ได้รับรางวัลจะนำมาจัดสร้างเป็นแบบของหม่อมหลวงปุ่มมาลากุล พิธีก่อฤกษ์อนุสาวรีย์ได้ถือฤกษ์วันชาติไทยในขณะนั้นคือวันที่ 24 มิถุนายน 2482 เป็นวันก่อฤกษ์โดยจอมพลแปลกพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้เป็นประธานในพิธีในมณฑลพิธีเริ่มต้นขึ้นเวลา 9:19 น.เสร็จสิ้นเมื่อเวลา 9:57 น.
การก่อสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2482 โดยรัฐบาลได้แต่งตั้งคณะกรรมการการก่อสร้างอนุสาวรีย์ขึ้น เพื่อที่จะครอบคลุมกำกับการก่อสร้าง โดยมีศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง และสิทธิเดชแสงหิรัญเป็นผู้ช่วยปั้นอนุสาวรีย์ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 250,000 บาท จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีได้กล่าวในพิธีเปิดอนุสาวรีย์เป็นข้อความตอนหนึ่งว่า อนุสาวรีย์นี้จะเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญก้าวหน้าทั้งมวล เป็นต้นว่าถนนสายต่างๆที่จะออกจากกรุงเทพไปยังหัวเมือง ก็สามารถจะนับจากต้นทางอนุสาวรีย์นี้ ถนนราชดำเนินซึ่งเป็นแนวทางของอนุสาวรีย์ ถนนราชดำเนินซึ่งเป็นแนวทางของอนุสาวรีย์ก็กำลังสร้างอาคารให้สง่างามเป็นที่เชิดชูเกียรติของประเทศ และเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชที่ทรงตั้งพระราชฤทัยจะทำให้ถนนเส้นนี้เป็นที่เชิดชูยิ่ง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นรูปหล่อลอยตัว ประกอบด้วยรูปเล่มรัฐธรรมนูญในสมุดไทย ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า สร้างด้วยทองแดงมีความสูง 3 เมตร หนัก 4 ตัน ตั้งบนฐานรูปทรงกลม ด้านบนโค้งกลม ด้านล่างเป็นลานอนุสาวรีย์ยกสูง มีบันไดโดยรอบ รอบนอกของลานอนุสาวรีย์มีครีบทรงแบนอยู่ 4 ทิศ ที่โคนครีบมีภาพแกะสลักลายปั้นปูน และมีรั้วเตี้ยๆกั้นโดยรอบลานของอนุสาวรีย์รั้วนี้ใช้ปืนใหญ่โบราณจำนวน 75 กระบอก ฝังดินโผล่ท้ายกระบอกขึ้นมา เป็นเสาคล้องโซ่เชื่อมต่อกัน ครีบทั้ง 4 ด้านสูงจากพื้น 24 เมตร มีรัศมียาว 24 เมตร หมายถึงวันที่ 24 ซึ่งเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง พานทูลฉบับรัฐธรรมนูญ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดป้อม กลางตัวอนุสาวรีย์สูง 3 เมตร หมายถึงเดือน 3 หรือว่าเดือนมิถุนายน ขณะนั้นนับเดือนเมษายนเป็นเดือนแรกของปี ตรงกับเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยนั้น และหมายถึงอำนาจอธิปไตยทั้ง 3 ภายใต้รัฐธรรมนูญนิติบัญญัติ บริหารและตุลาการ ขอขอบคุณข้อมูล ภาพและเนื้อหาจากทีนิวอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในสิ่งข้อมูลต่างๆนะคะ